อีกตัวอย่างแล้วกันนะคะ ตัวอย่างที่ 10 ตัวอย่างที่ 10 หน้า 128 ข้อนี้เราจะหยิบไพ่ทีละใบ อันนี้เป็นไพ่นะคะ ไพ่สำรับหนึ่งก็จะมี 52 ใบ จากในโลกไพ่หนึ่งชุดหนึ่งอ่ะมี 52 ใบ แบ่งเป็น 2 สี สีแดง 26 ใบ แล้วก็สีดำ 26 ใบ <coughs> มี 2 สี แดง 26 ดำ 26 แล้วทีนี้หน้าของมันก็จะมี A มี A A จะมี 4 ใบ แจ็คมี 4 ใบ แหม่มมี 4 ใบ คิงมี 4 ใบ Q มี 4 ใบ อันใบไพ่ที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยจะมี A ตัว J แจ็ค แหม่ม คิง นะคะ อย่างละ 4 ใบ แล้วก็หมายเลข 2 ถึง 10 นะคะ 2 ถึง 10 ก็อย่างละ 4 ใบ เพราะฉะนั้นไพ่มันจะมีทั้งหมด 13 ชุดนะคะ ตัวเลขก็เลข 2 ถึงเลข 10 นี่ก็จะมี 9 แล้วก็ A เป็นตัวที่ 10 แจ็ค แหม่ม คิง ก็รวมเป็น 13 อย่างละ 4 ใบ 13 4 13 คูณ 4 ได้ 52 ใบ อ่ะ ทีนี้หยิบไพ่ 2 ใบจากสำรับ หยิบไพ่ 2 ใบจากสำรับ 2 ใบนะคะ จากสำรับ โดยหยิบทีละใบ ไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ ข้อเมื่อกี้เลือกนักเรียนครั้งละ 3 คน อันนั้นเลือกออกมาพร้อมๆกันเลย อันนี้ทีละใบ แถมไม่ใส่คืน หยิบแล้วไม่ใส่คืนก่อนจะหยิบครั้งที่2ให้หาความน่าจะเป็น ซึ่งมีความน่าจะเป็นอยู่ 3 เหตุการณ์ เพราะฉะนั้นท่อนแรกตรงนี้เราหา sample space ก่อน เราหา sample space ก่อน เราก็จะคำนวณเหมือนกันนะคะ S แทนปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space ซึ่งแบ่งการทำงานเป็น 2 ขั้นตอนก็คือหยิบไพ่ใบที่ 1 กับหยิบไพ่ใบที่2นะคะ หยิบไพ่ 1 ใบจากไพ่ 52 ใบ 1 ใบจาก 52 ใบก็จะมี 52 วิธี พอขั้นตอนที่2เนี่ยหยิบ 1 ใบ ทีนี้จากไพ่จะเป็นแค่ 51 ใบ เพราะอะไร เพราะหยิบแล้วไม่ได้ใส่คืนลงไป งั้นในครั้งที่2เนี่ยเราก็จะมีไพ่ให้เลือกอยู่แค่ 51 ใบนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่2ก็จะมี 51 วิธี ดังนั้นจำนวน sample space ของการหยิบไพ่ 2 ใบ โดยหยิบทีละใบก็จะเป็น 52 คูณ 51 เราจะยังไม่คูณออกมานะคะ อันนี้คือจำนวน sample space หยิบไพ่ อันนี้หยิบทีละใบ ไม่ใส่คืน งั้นครั้งที่2จะเหลือน้อยกว่านะ แต่ถ้าหยิบแล้วคืน ตอนนี้ก็จะเป็น 52 เหมือนกัน ถ้าหยิบแล้วคืนก่อนหยิบครั้งใหม่ก็จะเป็น 52 เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่คืน ทีนี้ข้อ 1 ค่ะ สนใจอะไร หยิบไพ่ใบแรกได้สีแดงและใบที่2ได้สีดำก็เป็น2ขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะก็ได้สีแดงก่อนแล้วก็ได้สีดำเราก็ไปดูว่าไพ่สำรับหนึ่งเนี่ยมันจะมีสีแดง26ใบ แล้วก็สีดำ26เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1 จะเอาดำก่อนแดงก่อนก็ได้นะคะสมมติว่าเราเอาแดงขึ้นก่อนก็หยิบไพ่1ใบจากสีแดง สีแดงมี26ก็จะได้26วิธี แยกคำนวณนะลูก Sample Space คำนวณเสร็จมาคำนวณเหตุการณ์ในแต่ละข้อ มาคำนวณเหตุการณ์ในแต่ละข้อก็เป็น2ขั้นตอนแดง1ใบจาก26ใบก็ได้26วิธี ดำ1ใบจาก26ใบก็ได้26วิธี เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่สนใจก็เลยเป็น26คูณ26อันนี้คือจำนวนที่โจทย์สนใจนะคะความน่าจะเป็น ข้อ1 E 1นะคะความน่าเป็นของเหตุการณ์ที่1ก็26คูณ26หารด้วย52คูณ51หนูก็คิดเลขไปนะคะตัดออกมาได้13ส่วน51ตัดแล้วได้13ส่วน51นะคะทีนี้ไปถึงคำถามที่2 sample space ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่คำถามที่2ว่ายังไงคำถามที่2บอกว่าหยิบได้ K ทั้ง2ใบ ก็เป็นขั้น2ขั้นตอนเหมือนเดิมเพราะว่าหยิบแล้วไม่ได้คืนถูกไหม ก็ไพ่ K จะมี4ใบเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่1หยิบ1ใบจาก K 4ใบก็4วิธี แต่พอถึงขั้นตอนที่2หยิบใบเดิมหยิบใบเดียวเหมือนเดิม หยิบใบเดียวเหมือนเดิมแต่คราวนี้เนี่ย K มันจะเหลือแค่3เท่านั้น เพราะว่าหยิบแล้วเราไม่ได้คืนลงไป นะครั้งที่2ก็เลยมีแค่3วิธี นะครั้งที่2มีแค่3วิธีเพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่จะหยิบได้ K ทั้ง2ใบ K ใบที่1ก็ K ใบที่2ก็ K แต่ ครั้งที่1นั้นมี K อยู่4ใบครั้งที่2เหลือ K 3ใบเพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่2ก็จะเป็น12 4คูณ3ที่12ยังจำ sample space ได้นะคะ sample space ในข้อนี้คือ52คูณ51เหตุการณ์ที่สนใจคือ4คูณ3หารด้วย sample space 52คูณ51ตัดทอนกันมานะคะตัดทอนกันนะคะ4ตัดกับ52 3ตัดกับ51เหลือ1ส่วน221โอกาสที่มันจะหยิบได้ K ทั้ง2ใบมีเพียง1ใน221เท่านั้น นะโอกาสที่มันจะได้ K 2ใบยากนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ที่3ได้ไพ่2โพธิ์ดำทั้ง2ใบ ไพ่2โพธิ์ดำทั้ง2ใบ เหตุการณ์นี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ 2โพธิ์ดำมันมีใบเดียวมันมีใบเดียว เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะหยิบได้ทั้ง2ใบมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหยิบแล้วมันไม่ได้คืนลงไป เราหยิบ2โพธิ์ดำขึ้นมาแล้วเราก็ถือไว้ ในกองนั้นจะมี2โพธิ์ดำอีกไหม มันก็ไม่มี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ที่โจทย์สนใจในข้อนี้มันก็เลยเป็น0มันก็เลยเป็น0ค่ะ ความน่าจะเป็นก็เลยเป็น0ตาม ไม่มีทางที่เราจะหยิบได้ไพ่2โพธิ์ดำทั้ง2ใบ ไม่มีทาง เพราะว่าหยิบแล้วถือไว้ ไม่ได้คืนลงไปงั้นอันนี้ความน่าจะเป็นก็เลยเป็น0โอเคนะคะ ก็ข้อนี้แบบตัวอย่างที่10ค่ะ แล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัด 4.2 ให้เสร็จนะคะ นักเรียน 4.2 มี 8 ข้อนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ส่งอัลบั้มรวมมาให้ครูส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ